เกตชินภัทรส่งอีเมลถึงพิธาฟาดไม่ใช่เวลามาหาเสียง คุณชินภัทรนะเขาได้บอกว่าคุณพิธาเนี่ยไม่ใช่ทั้งนายกหัวหน้าพรรคแล้วก็สสมันไม่ใช่หน้าที่ของคุณแล้วก็เวลานี้เนี่ยไม่เหมาะสมที่จะหาเสียงปล่อยให้รัฐบาลที่มีอำนาจรัฐและก็กฎหมายในมือเนี่ยทำหน้าที่ของพวกเขานอกจากนี้ค่ะนายชินภัทรเนี่ยได้โพสต์ข้อความนะคะพร้อมกับเขียนอีเมลถึงนายพิธาในหัวข้อโปรดให้รัฐบาลทำหน้าที่ของเขาการที่คุณติดต่อทูตอิสราเอลแล้วก็จะช่วยประสานงานเนี่ยมันไม่ช่วยให้สถานการณ์เนี่ยดีขึ้น หลังเกิดเหตุกลุ่มฮามาสในดินแดนปาเลสไตน์นะคะได้รัวจรวดกว่า 5,000 ลูกจากกาซาถล่มเข้าไปในประเทศอิสราเอลเมื่อวันเสาร์ที่ 7 ตุลาคมที่ผ่านมาตามเวลาท้องถิ่นนะคะและยังมีการส่งกลุ่มจากกาซาข้ามแดนไปแทรกซึมก่อความรุนแรงในเมืองทางใต้ของอิสราเอลจนเป็นผลให้นายเบนจามินเนทันยาฮูนายกรัฐมนตรีอิสราเอลเนี่ยได้ประกาศว่าอิสราเอลเนี่ยอยู่ในภาวะสงครามกับกลุ่มฮามาสพร้อมระบุว่าตนเนี่ยได้สั่งระดมกองหนุนและก็ยิงตอบโต้เอาคืนครั้งใหญ่ต่อศัตรูที่จะต้องชดใช้อย่างที่ไม่เคยมีมาก่อนขณะที่กองทัพอิสราเอลได้ปฏิบัติการโจมตีทางอากาศถล่มกาซาถึง2ระลอกแล้วนั้นนะคะต่อมาเมื่อเวลาประมาณ 21:12 น.นะคะวันที่ 7 ตุลาคมเนี่ยนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์อดีตหัวหน้าพรรคก้าวไกลได้โพสต์ข้อความผ่านเว็บไซต์ X นะคะ Twitter ระบุถึงกรณีดังกล่าวนะคะว่าผมเพิ่งวางสายจากท่านทูตอิสราเอลประจำประเทศไทยแล้วก็ได้มอบหมายให้คุณสุเทพอดีตกรรมาธิการแรงงานที่ติดต่อประสานงานกับพี่น้องแรงงานไทยตลอดกลางวันที่ผ่านมาผมได้ขอบคุณท่านทูตและก็แสดงความเป็นห่วงต่อสถานการณ์ความเสียใจต่อความสูญเสียและพร้อมสนับสนุนรัฐบาลในการคลี่คลายวิกฤตครั้งนี้เพื่อความปลอดภัยของพี่น้องคนไทยในอิสราเอลนะคะแล้วก็แฮชแท็กอิสราเอลแล้วก็ยังบอกว่าเราพร้อมยืนเคียงข้างพี่น้องคนไทยในอิสราเอลและก็มอนิเตอร์สถานการณ์พร้อมประสานงานกับครอบครัวพี่น้องที่อยู่ในเมืองไทยตลอดเวลาและก็ได้รับคำขอร้องว่าครอบครัวของแรงงานที่อาศัยอยู่ในประเทศไทยเนี่ยไม่สามารถติดต่อญาติที่อิสราเอลได้นะคะแล้วก็กำลังตกอยู่ในความวิตกกังวลเป็นอย่างมากหากท่านมีญาติไปทำงานที่อิสราเอลแล้วก็บัดนี้เนี่ยยังติดต่อไม่ได้เนี่ยก็สามารถระบุชื่อของบุคคลและก็เมืองที่พำนักมาที่อีเมลของนายพิธานะคะเพื่อรวบรวมข้อมูลประสานงานกับสถานทูตอิสราเอลและก็ส่งมอบต่อกระทรวงการต่างประเทศต่อไปได้ค่ะซึ่งก็ทำให้หลายคนนะได้ออกมาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากในทำนองที่ว่านายพิธาเนี่ยคุยกับทูตอิสราเอลในฐานะอะไรนะคะต่อมาล่าสุดค่ะทางด้านของนายชินภัทรกิจเลิศสิริวัฒนานะคะอดีตผู้สมัครสสพรรครวมไทยสร้างชาติเขต1จังหวัดเชียงใหม่ได้โพสต์ข้อความพร้อมกับภาพนะที่ได้เขียนอีเมลไปถึงนายพิธาในหัวข้อว่าโปรดให้รัฐบาลทำหน้าที่ของเขาโดยในเนื้อหาเนี่ยได้ระบุว่าถึงนายพิธาเราก็วัยเดียวกันเพราะฉะนั้นผมจะพูดอย่างไม่อ้อมค้อมการที่คุณติดต่อทูตอิสราเอลแล้วจะช่วยประสานงานมันไม่ได้ช่วยให้สถานการณ์ดีขึ้นกลับทำให้คนไทยที่อิสราเอลเนี่ยสับสนคุณไม่ใช่ทั้งนายกหัวหน้าพรรคแล้วก็สส มันไม่ใช่หน้าที่ของคุณ และเวลานี้เนี่ยไม่เหมาะสมที่จะหาเสียง ปล่อยให้รัฐบาลที่มีอำนาจรัฐและก็กฎหมายในมือเนี่ยทำหน้าที่ของพวกเขา ส่วนคุณเนี่ยก็ใช้เวลาขายฝันให้กับเยาวชนต่อไปจนกว่าพวกเขาจะตื่น ในขณะเดียวกันที่ท่าอากาศยานทหารอากาศ นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ให้สัมภาษณ์ก่อนเดินทางเยือนเขตบริหารพิเศษฮ่องกงสาธารณรัฐประชาชนจีน บรูไนดารุสซามานมาเลเซีย และก็สาธารณรัฐสิงคโปร์อย่างเป็นทางการระหว่างที่ 8 ถึง 12 ตุลาคมนะคะถึงการช่วยเหลือดูแลคนไทยในประเทศอิสราเอลว่าตนเนี่ยได้พูดคุยกับเอกอัครราชทูตอิสราเอลประจำประเทศไทย ได้ให้กำลังใจและก็ได้ฝากดูแลคนไทยที่อยู่ในอิสราเอล รวมถึงได้มีการพูดคุยกับเอกอัครราชทูตไทยประจำอิสราเอลด้วย อย่างไรก็ตามค่ะก็มีรายงานแบบไม่ยืนยันว่ามีคนไทยเนี่ยเสียชีวิต1รายนะคะแล้วก็มีแรงงานไทยที่เข้าใจว่าถูกจับตัวกักขังไว้ใน 11 คน ซึ่งตอนนี้เนี่ยยังไม่ได้รับการยืนยันว่าอยู่ที่ไหนและก็อยู่ส่วนไหนบ้างนะคะและก็ปัจจุบันเนี่ยก็มีการล็อกดาวน์เกิดขึ้นห้ามออกจากบ้านทั้งนี้เนี่ยตนได้มีการพูดคุยกับผู้บัญชาการทหารอากาศนะคะว่าเครื่องบินของกองทัพอากาศเนี่ยได้เตรียมพร้อม แต่น่านฟ้าของอิสราเอลเนี่ยปิด แต่เราก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะคะมีการ standby 24 ชั่วโมง แล้วก็มีคณะแพทย์ที่จะเดินทางไปด้วย ตรงนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ต้องเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิด ซึ่งตนเนี่ยได้ให้เบอร์โทรส่วนตัวกับเอกอัครราชทูตไทยประจำอิสราเอลนะคะโดยขอให้มีการรายงานประจำวันมา ซึ่งในส่วนของทูตเองเนี่ยก็ถูกล็อกดาวน์ส่วนทุกบ้านที่อิสราเอลนะจะมีช่องหลบภัยขณะที่เหตุการณ์ขณะนี้เนี่ยยังมีความตึงเครียดอยู่ ยังเดินหน้าไปในทิศทางที่ยังไม่ดีขึ้น อันนี้ก็ต้องยอมรับว่าสถานการณ์เนี่ยยังน่าเป็นห่วงค่ะ